ครับ สวัสดีครับ ช่องเกษตรเทคโนโลยีนะครับ คลิปนี้พามาดูมะพร้าว กะทินะครับ ที่ปลูกมา อายุประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ 2 ปี 6 เดือน ครับเป็นการปลูกสลับฟันปลานะครับ 2 ปี 6 เดือนนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ครับ คิดว่าประมาณปีกว่าๆนะครับ น่าจะ ได้เห็นจันทร์ครับ น่าจะเริ่มแทงจันทร์ มะพร้าวกะทิในที่นี้คือเป็นมะพร้าวกะทิที่ เป็นเนื้อหนึบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าผลมันเป็นยังไง อันนี้ผมปลูกไว้ ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดมันไม่เป็นกะทิเราก็ขายเป็นมะพร้าวแกงที่ไปขูดทำแกงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามันเป็นในหนึ่งทลายเป็นมะพร้าวกะทิ อยู่ด้วยสักหนึ่งทลายมีสัก 2-3 ลูกเนี้ยเราก็ถือว่าเราก็คุ้มนะครับต่อหนึ่งทลาย เพราะว่ามะพร้าวกะทิตอนนี้ค่อนข้างแพงครับ ลูกหนึ่งก็ยังต่ำกว่า80 บาท ครับ ราคาส่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นปลีกก็120 ถึง 150ครับ เป็นปลูกแบบ สลับฟันปลานะครับ สังเกตโคนใหญ่นะครับ โคนใหญ่มากครับ อันนี้บำรุงขี้ไก่ไว้แล้วครับ ใส่ขี้ไก่ทุกๆ6 เดือนทำให้ต้นมันโตเร็วแล้วก็ใบก็จะเขียวครับ ครับ ไม่ค่อยได้ เข้ามา อัปเดตเลยสำหรับแปลงนี้ให้เพื่อนๆชมเลยนานๆจะเข้ามาครับ ก็โคนค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ระยะปลูกนี่ค่อนข้างจะชิดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตั้งใจจะเป็นปริมาณต้นให้เยอะหน่อยครับ แต่ว่าก็สลับฟันปลาช่วยเพื่อไม่ให้ทางมันเข้าไปแทงคอกันครับ แปลงนี้ปลูกคู่กันกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้จะเป็นโซนรอบนอกครับ ก็คือ ได้พันธุ์มาไม่ครบด้วยครับ ได้พันธุ์มาค่อนข้างน้อย ก็เลย มา ลงน้อยครับ ทีแรกกะว่าจะลงทั้งแปลงเลย แปลงใหญ่เลย นี่พันธุ์มันค่อนข้างจะหายากแล้วก็ เชื่อถือค่อนข้างจะพูดได้ไงครับ มันต้องเชื่อถือได้จริงๆนะครับสำหรับมะพร้าวกะทิเนี่ย ถ้าไม่งั้นมันก็จะไปปลูกก็เสียเวลาก็กลายเป็นมะพร้าวแกงเฉยๆครับ แต่นี้คือผมไปจองมาจากต้นเลย คือไปเห็นเลยว่าต้นมันเป็นมะพร้าวกะทิจริงๆครับ ก็เลย ไว้ใจแล้วก็ สั่งจองพันธุ์เขาไว้นะครับ ก็หลายเดือนอยู่กว่าจะได้มาครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ อย่างคลิปที่แล้วเห็นผมที่ผมลงไว้นะครับสำหรับเพื่อนที่กดติดตาม เป็นที่ผมลงไว้แต่ว่าไม่เยอะก็คือปลูกไว้ก่อนหน้านี้ อายุประมาณ4 ปีฝ่าแล้วก็ตกจันติดลูกแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเนื้อของมะพร้าวยังอ่อนอยู่ ลูกนะครับก็เลยยังไม่สามารถรู้ว่าเป็นกะทิจริงหรือเปล่า อีกประมาณ2 เดือนก็น่าจะอัปเดตให้รู้กันครับว่าเป็นกะทิหรือไม่กะทิ ครับ อันนี้ต้นเล็กหน่อยครับปลูกซ่อมไว้ ต้นเก่ามันตายก็เลยซ่อมไว้ครับ โดยรวมก็ ค่อนข้างจะเสมอกันทุกต้น ครับยังไงฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับมะพร้าวแล้วก็ พืชทางด้านการเกษตรนะครับอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ส้มโอ อะไรครับมะนาวอะไรเงี้ยครับว่า มีวิธีเทคนิคไงมาแชร์กันนะครับในการปลูกการดูแล ครับให้ได้ผลผลิตที่สูงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ